เห็ดผึ้งหวาน โอ้น้องยังเหลือมาหาเราอีก น่าจะหมดไปแล้วนะเนี่ย ได้อยู่ค่ะ โทรศัพท์ป้ามันต้องใช้ไอ้นี่ไง โอ้ หนังไก่ค่ะ แล้วก็มีเห็ดเหลืองด้วยแหมขึ้นคู่กันเลยนะ เห็ดเหลืองกับเห็ดหนังไก่ค่ะ นี่ เอาโลด มันก็ซุกอยู่เนาะ มาป่านี้แทบตายเพิ่งจะเจอเห็ดค่ะ ปีที่แล้วอุ้ยขาย้ายใหญ่ป่านี้ จะเจอเดินแทบตาย เหนื่อยค่ะ เห็ดแครอทก็เอาค่ะ เห็ดอะไรก็เอาหมด โอ้เมื่อกี้เจอหนังแกะฝูงใหญ่มาก ก็ประมาณนี้ละป่าเขาว่า ปีที่แล้วอุ้ยอยู่คนเดียวเก้าชั่วโมง อยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้ เก็บคนเดียว ปีนี้ไม่มีเห็ดให้เก็บเลยป่านี้ นี่ไง เจอละ ดอกสามดอกก็ยังดีค่ะ อยากจะหันหัวกลับบ้านก็กลับไม่ได้ไม่มีรถมารับต้องเดิน เดินทาง เข้ามาหลังบ้านค่ะ เพื่อนๆนี่ดูค่ะ เดี๋ยวมาเก็บกัน เก็บตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ย ดูเถอะค่ะ โอ้โหเจอดอกอย่างนี้เนาะ สวยงาม ปีที่แล้วนะอุ้ยอยู่เพอะตรงเนี้ย ปีนี้ทำไมยังดอกยังน้อยอยู่เลย นู่นลามไปตรงนู้นเลยค่ะ นู่น เห็นไหมคะดอกใหญ่ใช่ ขาใหญ่ดอกใหญ่เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ ขาเขาใหญ่แล้วก็สะอาดด้วยค่ะ ค่ะเพื่อนๆโอ้โหดอกใหญ่ดีจัง นี่ค่ะ อุ้ยนั่งเลย ดูสิคะเนี่ย ชอบมากเลยอยู่ในมอสอย่างเงี้ย โอ้ย แตกเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ค่ะเพื่อน โอ้ยดูเด็ ขาเนาะแม่คุณเอ้ย ขาใหญ่ใหญ่ อุ้ยตาย เห็นไหมมันอยู่ใต้มอสใต้ต้นอะไรเนี่ย จงขึ้นมานี่เอาขามันด้วย อุ้ย ดูค่ะ เต็มตะกร้าแล้วก็ นี่ค่ะเพื่อนๆ ไม่อยากให้เขาบาดเจ็บ นี่ค่ะ ไม่อยากให้เขาบาดเจ็บ จกเขาขึ้นมา เคลียร์กัน เพื่อนๆจ๋า ขาสิคะดอกมันเริ่มเทิ่มเลย เนี่ยป่าเนี่ย ถ้าเจอเห็ดไม่ค่อยผิดหวังเพราะว่ามันมันขาใหญ่ค่ะ อ่ะ อีกดอกนะ นู่นน่ะตั้งลงข้างล่างนู่นนะคะ โอ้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 ย ตามมาจกข้างล่างนี่ค่ะ กี่ดอกเนาะ หนึ่ง สองสามสามดอกค่ะ เห็นแล้วเห็นดอกก็ชื่นใจดู เพื่อนจ๋าดู มาแงะกันนะคะ มันอยู่ใต้ต้น ใต้โคน นี่ค่ะต้องแงะต้องแงะ ถึงบ้านก็ กินยาเลย โอ้โหเดินวันนี้เดินเยอะค่ะ ชั่วโมงแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ไปต่อค่ะ เดินต้องคอยระวังไม้ทิ่มหน้าค่ะ ไม้ทิ่มหน้าไม้เกี่ยวหัว เพราะว่าเรามาจุดที่มัน เดินลำบาก อึ๊บ โอ้โหขาดูสิ โยนไปนู่นก่อน ต้องเอาค่ะแห้งละ มันแห้งก็ต้องเอา โอ้ย มุดค่ะ โอ้โห โอ้ย งามแท้งามว่า ใส่ต้องไปเอาถุงมาใส่แล้วมั้ง โอ้ยสวยงาม เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู้นแล้วค่ะ ปีที่แล้วจุดตรงนี้โอ้โหเยอะมากเลย ปีนี้ เขายังไม่ทันโตหรือไง แต่ไม่ทันโตเขาก็แห้งแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ขา ดูขาค่ะ แม่แม่เจ้า ขาใหญ่จริงๆนี่ค่ะ โอ้โห ขาขา นี่ค่ะ ดูขาซะก่อนสิ แม่ดอกแห้งเลยจัง ถ้าเอาไปตากนี่เข้าทางเลยนะเนี่ย ไม่ต้องตากนาน โอ้ยตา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 ย เปาะค่ะ ทำไงได้มันอยู่ในซอกในมุมมันอะ เออข้างบนก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดก่อน ตัดขาหน่อยอ้าว ต้องใส่ถุงค่ะทีนี้เพราะตะกร้าเต็มแล้ว ถุงก็ต้องหิ้วแบบระวังค่ะ ว่า มันจะแตกหมด ฟังเสียงลมสิคะเพื่อนๆป้าอยากกลับบ้านจะแย่เลยเนี่ย แต่ต้องเดินผ่านทางนี้ไง นี่ค่ะ โอ้ย นั่งแบบหงายท้องอะค่ะโอ้ย ปึ๊บ โอ้โหขา ขาได้โล่จริงๆ เพื่อนๆคะดูอีดอกนี้ ดอกมันเริ่มเทิ่มเลย โอ้โห โอ้โหขามัน ทำไมมันเปาะอย่างนี้เนาะ แหมจะไปจกเอาขามันอีกเลย เขาอยู่ลึก ขามันแน่น นี่นะคะป่าป้ามก็เป็นอย่างนี้นะคะเดินลำบาก ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้ากลับบ้านอย่างเดียวเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะขาป้ามันไม่ไหวแล้ว กลับบ้านกันเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่โอ้ยขาใหญ่ ขาใหญ่ได้โล นี่ ใหญ่ทุกขาเลย อึ๊บโอ้โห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  ดู นี่อีกค่ะนี่ ป้าชอบโอ้ยขา ชอบป่านี้แล้วค่ะขามันใหญ่มาก ดูขึ้นอีกตั้งหลายดอกนะ เราเจอเห็ดผึ้งหวานเลย โอ้ไปซะละ เพื่อนดูสิคะเนี่ย รอเราอยู่เลยค่ะ อือ ตังงาดเลยอ่ะ วันนี้ได้หลายดอกเลยนะคะเนี่ย โอ้โห เพื่อนๆคะ เรามาเจอจุด จุดนี้อีกแล้วค่ะ รีบเก็บเลยค่ะเหลือยี่สิบ เหลือยี่สิบหก เปอร์เซ็นต์ ยังอุตส่าห์เหลือให้เรา ยังได้อยู่นะคะ เอาไปถึงเราก็จะเอาไปทำความสะอาดแล้วก็จะไปต้ม ใส่ช่องฟิตมาให้คุณสามีค่ะ งานนี้ไม่ได้ขายนะคะ นี่ค่ะได้กองหนึ่งเลยแค่นี้ นี่ค่ะ นู่นตรงนู้นอีกดอกนึงค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะตัดขาตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ ทุกคนดูสิคะนี่ สี่ดอกรอเราอยู่เลยค่ะ โอ้โห เห็ดผึ้งขาลายค่ะ โอ้ชอบ ดอกนะคะโอ้ย สองดอก สามดอก อีกดอกค่ะ สี่ดอกค่ะ โอ้โห ดูสิคะนี่ ดูสิคะเพื่อนๆ ดูสิคะวันนี้เราได้เห็ดมา ตะกร้ากว่าๆค่ะเห็ดเหลืองนะคะเฉพาะเห็ดเหลืองนะคะ แล้วก็แต่แดนแดนดูเห็ดหนังแกะเรานี่ค่ะ ถุงเบอเริ่มเทิมเลย โอ้โหแบกมาซะวันนี้ แล้วก็จะมีเห็ดผึ้งขาลายมีเห็ด เราก็จะได้เยอะอยู่ค่ะดู ดูขาค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ดูดอกค่ะ ดูขาสิคะ เราเก็บอยู่หกชั่วโมง เก็บอยู่ เอ่อกี่ชั่วโมงอะ ตั้งแต่สิบเอ็ดโมง ห้าโมงครึ่งป้ามาถึงบ้านอะคิดดูเหอะเอ้ยสี่โมงครึ่งป้ากลับมาถึงบ้าน โอ้โหเก็บอยู่ห้าชั่วโมงกว่า นี่ค่ะ เห็ดเรา ตอนนี้ก็ต้องมานั่งทำขาเห็ดอีกค่ะทำความสะอาดอีกนะคะ วันนี้ก็โทรหาน้องตีค่ะ เดินกลับบ้านจะไม่ไหว โทรหาน้องตี ว่าได้เห็ดหนังแกะมาเพียบเลย ว่าอย่างนี้ เสร็จแล้ว น้องตีบอกว่าป้าเก็บมาทำไม บอกว่าอาทิตย์หน้ามี มีออเดอร์ว่าอย่างนี้บอกไม่รู้ว่าเก็บมาแล้วเจอปุ๊บเก็บเลยดีใจจัด เพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้เห็ดหนังแกะแบบฟินๆเลยอ่ะ ดูดอกสิคะแบบอืออลังการมากเลยอ่ะ ดูขาสิคะแต่เห็ดเบาค่ะ เห็ดเบามาก เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดเสร็จเราก็จะต้มนะคะ เห็ดป้าสะอาดมาค่ะ เพราะป้าทำความสะอาดมาจากในป่าละ อันนี้ก็เราก็มาปัด ฝุ่นนิดหน่อยพอ เสียดายตัดออกเยอะก็ไม่ได้นะ เสียดาย ผ่าซะหน่อยดีกว่า เผื่อมีหนอนอ่ะไม่มีค่ะ เพราะว่า สามีของป้าเขาจะต้อง จำเป็นต้องใช้เห็ดไง โอ้ดูสิคะ กลัวมีหนอนไงก็เลยต้องผ่า ขาใหญ่ก็ต้องมานั่งผ่าค่ะ สวยทุกอัน เราก็มาได้เห็ดไอ้ตรงที่ พวก ที่เขาเก็บกันไปไม่หมดดอกเล็กๆอ่ะ แล้วเราไปช่วงที่มันโตไง เราก็ถึงได้เห็ด แต่เห็ดขาใหญ่ๆนี่เราไปอีกป่าหนึ่งแต่มันก็ได้ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่า ป้าเดินต่อไม่ไหวแล้วไง เลยกลับบ้านดีกว่า ก็พยายามเดินไม่ถึงบ้านสักที มันเหนื่อยแล้วอะขาแข้งก็เจ็บละ เที่ยวหน้าก็ไม่รู้จะไปเก็บตรงไหนแล้วเนี่ย หลังบ้านก็ไม่มีให้เก็บ ป่าก็รกเห็นไหม ที่เราไปมาด้วยกันนี่แหละ ป่ายังรกอะค่ะ ดูดูขา อะไรจะใหญ่ขนาดนั้น อืมดูขาสิคะเพื่อนๆใหญ่อลังการมาก นี่ยัง ตะกร้าหนึ่งนะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย ทำก็ทำนิดหน่อยนะคะแต่ต้มพรุ่งนี้ค่อยต้มดีกว่า เพราะว่า วันนี้เหนื่อยแล้วทำความสะอาดอย่างเดียวพอ พรุ่งนี้ก็มีเวลาพักอีกวันหนึ่ง เสาร์อาทิตย์ก็ได้ทำงานแล้วค่ะ สวยงาม ดอกใหญ่ๆนี้ป้าก็เอาค่ะ บานไม่บานไม่สนแล้ว แต่เขาแห้งดีจังเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าไอ้ช่วงตรงนั้นมันโดนแดดไง นี่ค่ะ แห้งไม่แห้งก็ไม่สนหรอก ใส่หม้อก็จบกัน ทำความสะอาดอย่างเดียวพอ เดี๋ยวก็ไปซาวน้ำซะหน่อย ถ้าเห็ดเราไม่ทำความสะอาดไม่ตัดขามาจากป่านะ โอ้โห งานเยอะ มันสกปรกมันทำยาก ยิ่งถ้าเปียกๆแต่อันนี้แห้งเนี่ย โอ้สบายเลย ถ้าเปียกๆด้วยแล้วก็ โอ้โห แต่อันนี้นะ สบาย เราตัดขามาเราค่อยมาแต่งอธิบ้านนิดหน่อยพอ ตัดบ้างไม่ตัดบ้าง แต่ว่าอันไหนที่มันไม่สกปรกแล้วก็รีบๆแล้วก็เก็บเก็บใส่เลย ดูขาสิเห็นไหมขา โอ้เจ็ดนาทีละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เออ พรุ่งนี้วันไหนเนาะ ป้าจะลงคลิป เอ่อ เห็ดหนังไก่แบบฟินๆ เอ้ยเห็ด เห็ดหนังแกะแบบฟินๆ ให้ดูกันเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบหนังแกะนะ ดูกันให้จุใจไปเลย งั้นป้าขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจเลยค่ะ